ม้า1ตัวแลกเบี้ย3ตัวคุ้มไหม ผมไม่รู้นะว่าคุณจะตอบว่ายังไงอ่ะผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกันแต่ผมว่าคุณน่าจะว้าวอ่ะเฮ้ยเดินงี้ได้ด้วยเหรอ คุณหรือเปล่าครับที่มีปัญหากับม้าโยงซ้ายผมเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันแต่วันนี้มันหมดปัญหาแล้วเพราะว่าผมเนี่ยคิดค้นรูปหมากรูปใหม่วิธีการเปิดแบบใหม่เอามาสู้กับม้าโยงซ้ายวันนี้คอยดูแล้วกันว่าผมมีอะไรมานำเสนอถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยรูปหมากรูปนี้นะผมย้ำเลยนะว่าเราควรที่จะเป็นสีขาวนะครับอย่างในการเดินสีขาวตาเดินแรกเนี่ยทางบ้านคุณเปิดตัวไหนครับคุณลองคอมเมนต์มาทีใต้คอมเมนต์เนี่ยฮะ คือเป็นผมเนี่ยผมเปิดตัวนี้มาก่อน เบี้ยตำแหน่งชอชิง3ไปชอชิง4คือผมไม่เปิดโคนม้าเม็ดอะไรพวกนี้นะคือการเปิดเบี้ยตรงนี้มันเป็นการแบบบังคับอยู่เหมือนกันว่าเราอยากจะเดินม้าโยงขวานะครับแล้วทีนี้เนี่ยหมากฝ่ายสีดำเนี่ยไอ้พวกเดินหลังเนี่ยคือเขาอาจจะออกได้หลายหมากมากอาจจะไปออกม้าโยงขวาเหมือนกันแต่ในกรณีที่เขาออกม้าซ้ายมาลักษณะนี้นะครับ ให้เราเปิดม้าไปเลยอย่างเงี้ยฮะ คือการ opening เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในการ opening หลายคนอาจจะไปเดินม้าเป็นม้าเทียมแล้วขึ้นเป็น ม้าเทียมโคนในผลแบบนี้ก็ได้กับการเปิดเบี้ยตำแหน่งชอชิง3ไปชอชิง4ในตาเดินแรกนะครับแต่สำหรับผมผมไม่ครับ วันนี้ผมอยากจะสอนเพื่อนๆนะครับว่าเราเปิดม้าขึ้นไปเลยครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเปิดม้าขึ้นมาชนเช่นกันนะ ดูนะครับดูวิธีการเปิดของผมครับ เราฉลับโคนมาก่อนเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะการที่เราฉลับโคนตรงนี้เพราะเราจะเผื่อทางเรือไว้2ตาเดินนี้นะครับดูวงกลมนะตำแหน่งชอช้าง1แล้วก็ตำแหน่งชอชิง1เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรว่าทำไมต้องฉลับโคนทีนี้ครับฝ่ายสีดำเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็ยังปูเบี้ยคู่ไม่ได้นึกออกป่ะ get ไหม get feel ไหมคือเรารีบขึ้นม้ามาก่อนรีบขึ้นเบี้ยอย่างเงี้ยเขายังปูเบี้ยคู่ไม่ได้เพราะเรากิน2นะเราเอาเบี้ยกินนิ่มๆเลย กินแบบเนี้ยอันนี้เป็นต่อแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับเป็นต่อตั้งแต่ในมุ้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสีดำเขาอยากจะแก้เกมเนี่ยเขาอาจจะยกม้าขึ้นมาก่อนแต่คุณผู้ชมอาจจะบอกเอ้ยยกม้าแบบนี้ โดนม้าขโมยสีขาวหรือเปล่าสีดำเขาก็มี2เหมือนกันคุณจำไว้นะครับ สมมุติว่าเรายกม้าขโมยเนี่ยเขาทิ่มเบี้ยขึ้นมาคุณทำยังไง สมมุติทิ่มเบี้ยมาเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถอยคุณก็เสียตาเดินฟรีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกินเขายกโคนขึ้นมาทีหนึ่งครับม้าเรากลับบ้านไม่ได้นะครับ คือจังหวะแบบนี้เนี่ยอันนี้เดินยากมากนะครับมันจะทำให้เราเสียม้าตัวหนึ่งแลกกับเบี้ยเม็ดตอนต้นเกมเนี่ย มันพูดยากครับว่าใครเป็นต่อนะแต่โดยนักหมากรุกเนี่ยมนุษย์สู้กันเนี่ยเขาจะเน้นว่าสีดำจะดูดีกว่า พอมาถึงจุดนี้เราก็ไม่เอายกม้าขโมยไหมเราก็อาจจะยกม้ามาก่อน สำหรับแต้มนี้นะเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ฝ่ายสีดำเนี่ย ก็ยังเดินเบี้ยตัวนี้ไม่ได้นะครับเดินเบี้ยในตำแหน่งจอจาน6มาจอจาน5ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอย่างแต้มเนี้ย เรายกม้ามาขโมยได้ครับคุณต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการเปิดหมากที่มันถูกต้องนะเนี่ยคุณจะเดินหมากรุกได้สนุกมากนะเรายกม้ามาจับอย่างเงี้ยคือเราเตรียมที่จะกิน2ไงเอาเบี้ยกินเบี้ยเห็นไหมดูลูกศรนะครับ เบี้ยกินเบี้ยแล้วก็เอาม้ากินม้ากินสรุปได้กำไรเบี้ย1ตัวถ้าฝ่ายสีดำอ่ะ เขากินตัดแต้มนี้เราก็ อาจจะเอาเบี้ยกินก็ได้อันนี้ถ้าเราแบบชอบ safe safe นะแค่นี้เราก็เป็นต่อเบี้ยนอกเบี้ยในละเบี้ยตัวนี้เราอยู่ด้านในนะครับเนี่ยสู้กับเบี้ยตัวนอกแค่นี้เอง easy easy เราไม่ยังไม่ติดจังหวะกินลงกินลุกเลยจริงๆกินลุกได้ด้วยนะครับเนี่ย คือเดินได้หลากหลายนะครับแต่เอาง่ายๆนะครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่น100แล้วแบบ90ผมเชื่อว่าน่าจะต้องแทงเข้ามาตรงตำแหน่งเนี้ยเพราะเขากะว่าเขากินใส่ม้ากินใส่โคนมันจังลุกไงเนี่ยมันเตรียมลุกอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีการเดินอยู่ครับถ้าเราเป็นสีขาวเนี่ยเราก็เอาม้ากินเบี้ย แล้วก็กระซิบเบาๆครับรุกแค่นี้ กระซิบเบาๆไปฮะ ฝ่ายสีดำเนี่ยเขาอาจจะเดินขุนขึ้นมาตรงๆซึ่งเขามีตาเดินเดี่ยวเนาะพอเขาเดินขุนมาเสร็จแล้วก็ม้าตัดเบี้ย ไม่ต้องช็อกเอาม้าตัดเบี้ยไปเลยเพราะมันทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ลุกอยู่ใช่ไหม เขาเบี้ยกินดูนะม้าตาย1ตัวเบี้ยตาย2ตัวนะครับเราก็ยกม้ามาจับเบี้ยอีก เกิดอะไรขึ้นฮะ ได้กินเบี้ยฟรีสรุปนะ ม้า1ตัวแลกเบี้ย3ตัวคุ้มไหม ผมไม่รู้นะว่าคุณจะตอบว่ายังไงอ่ะผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกันแต่ผมว่าคุณน่าจะว้าวอ่ะเฮ้ยเดินงี้ได้ด้วยเหรอ มันเดินได้ครับ รูปแบบนี้มันเดินได้ เพราะงั้นเนี่ยพอคุณรู้แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะไม่ออกเบี้ยคู่มาเนี่ยเขาจะออกอะไรฮะส่วนใหญ่ก็ไปออกโคนออกอะไรพวกนี้นะ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้สอนให้จำนะผมอธิบายว่าเป็นตาเดินไปเป็นตาเดินไปนะเป็นฉากเป็นฉากนะให้คุณมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเราขยับมาอย่างเงี้ยเขาขยับโคนขึ้นมาใช่ไหม เราอาจจะเดินเรือนะครับ เหตุผลที่เราเดินเรือเพราะเราต้องการที่จะ ตีเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปตีจากด้านนอกโอบเข้าด้านใน ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาก็ยังขยับเบี้ยไม่ได้เพราะเดินแต้มเดินนะครับ เราเดินแต้มเดิม เขาก็อาจจะขยับเม็ดนะขึ้นมาผูกเบี้ยตัวปัญหาก่อน ทีนี้ก็ขยับเบี้ยขึ้นมาเนี่ย คือพยายามชิงจี้เบี้ยตำแหน่งพวก ตำแหน่งชอช้าง3ไปชอช้าง4ขึ้นมาก่อนนะ อันนี้อาจจะเดินโคนนะเราอาจจะเดินโคนบ้างอะไรเงี้ยพอแต้มเนี้ยม้าซ้ายทนไม่ไหวอ่ะ สมมุตินะว่าม้าซ้ายทนไม่ไหวไม่เคยเจอรูปนี้มาก่อนเขาไปเดินเบี้ยคู่มาเพราะเขาคิดว่าเอ้ยน่าจะเดินได้ละไม่น่ามีปัญหาละเราก็ใช้วิธีการเอาเบี้ยเนี่ย กินตัดเบี้ยเข้าไปก่อน มันมีกินตัดได้2ตัวนะครับคือถ้าเป็น AI เนี่ยมันจะให้กินตัดตัวนี้ก่อนแต่ว่าผมว่าเราเดินแบบมนุษย์อะเรากินลูดเข้าไปด้านในก่อนก็ได้มันโดนเข้าถึงม้าเข้าถึงอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ม้ากินแต้มนี้ไม่ยากนะแต้มนี้เรา กินเบี้ย กินให้มันเป็นแท่นตรงนี้ก่อนแล้วเราเอาโคนมาเล่น หรือไม่เราก็ยกม้าขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยหาทางยกม้าขึ้นมาเอาโคนขึ้นมาเล่นอะไรพวกนี้ครับเบี้ยเขาจะกลายเป็นจุดอ่อนทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาช็อตที่เรา กินเข้าไปเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะไม่เอาม้ากินตอบแน่นอนเขาก็จะเอาเบี้ยกินตอบ อ่ะพอเอาเบี้ยกินเสร็จใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือตัวนี้ครับ กินตัดเข้าไป1ตัวฮะ เนี่ยพอฝ่ายตรงข้ามเขาเอาเบี้ยกินใช่ไหมฮะเราก็ยกม้าขึ้นมาครับ จังหวะนี้เลยพอดีเป๊ะครับ ยกม้าขึ้นมาจับเบี้ย คำถามคือฝ่ายตรงข้ามจะเอายังไงถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ผูกเขาแทงลงมาใช่ไหมแล้วกินนะกินเข้าไป พอกินจังหวะนี้เสร็จนะครับอันนี้ดูนะมันมีความแตกต่างกันนะ ผมว่าเดินโคนแต้มนี้ไม่ work เดินโคนมาเสร็จเนี่ยผมว่ารูปหมากมันจะเป็นเงี้ยเรือมันจะงงๆอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมว่าถ้าเป็นแต้มนี้เรายกเรือมาจับน่าจะดีกว่า เนี่ยยกเรือมาจับเนี่ย ต่อให้เขาแบบเดินม้ามาผูกแล้วก็เนี่ย ลงมาตำแหน่งนี้ก็ได้ ถอยม้าลงมาก็ได้คือมันเดินได้ค่อนข้างหลากหลายครับ สมมุติว่าเขายกม้ามา ปุ๊บ เราก็ถอนม้าลงมาก็ได้อันนี้มันก็เดินได้หมดครับเรากันตาลูกคาดอยู่พอดีเห็นไหม พอดีเป๊ะเข้าม้ามาลงลูกคาดไม่ได้อะ มันเดินได้ค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับ รูปหมากก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาอาจจะเดินโคนฉลับขึ้นมานะครับมาเพื่อผูกนะฮะรูปนี้มาเพื่อผูกเบี้ย ตาเดินต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำแล้วผมคิดว่าเป็นตาเดินที่ต้องเดินมากๆเลยนะครับก็คือ นี่ครับ เรือ อะไรนะเรือกดเบี้ยนะครับ รูปนี้น่าจะเล่นได้นะและน่าจะเล่นสนุกด้วยในตาเดินต่อไปอ่ะผมไม่รู้สีดำจะเดินอะไรสมมติเดินสีดำเดินโคนมาแล้วก็กินเลย เอาโคนกินใช่ไหมแล้วก็เรือกินเนี่ยเราก็เล่นไปรูปนี้ฮะ สรุปสุดท้ายเนี่ยเราเป็นต่อเป็นรองอะไรก็ต้องมานั่งดูที่ข้างกระดานนะครับ เดี๋ยวผมจัดเรียงให้ดูครับ จะได้ทำความเข้าใจง่ายๆ คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเสียโคนกับ3เบี้ยเราเสียม้ากับ2เบี้ยแล้วฝ่ายตรงข้ามตรงกลางกระดานเนี่ยเขาเป็นแท่นหมากด้วยครับ เม็ดโอเคเราอาจจะเดินยากนะครับแต่ว่าเราเอาไว้ใช้ท้ายเกมได้แล้วก็โคนมาเล่นอะไรก็ว่าไป รูปทรงนี้ยังพอเล่นกันได้ครับผมก็ไม่รู้ว่า ใครดูดีมีภาษีกันแต่สำหรับผมผมชอบสีขาวมากกว่าผมคิดว่าถ้าผมเดินสีขาวเนี่ยแม่งมันก็ดูอุ่นใจนะประมาณนั้นเรื่องมันมีอยู่แค่นั้นนะก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันครับว่าเรามีรูปใหม่เอามาเล่นสนุกๆในเว็บไซต์ playok หรืออาจจะเอาไปแข่งหรือเอาไปอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับสำหรับในวันนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะและสำคัญมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้รู้ก่อนเก่งก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ให้ของขวัญกับคนที่คุณรัก ด้วยตัวหมากรุกไม้สักอย่างดี ไม่มีกระดานให้ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้แนะนำ